นะครับเชือกไปนะครับเชือกที่สองนะครับน้องแก้วตาครับผม ชื่อหนูยังไงลูกเออเป็นปวดต้องรอรอข้างหน้าอยู่ดีนะ อ่ะนะครับแก้วตาครับผมแก้วตาครับนึกเออว่า
เอ้ย <laughs> มันไม่เข้าเลยอะล่ะ
โอ้แก้วตาลูกหลวงพ่อกับลูกแม่ลูก น้องนโมพุทโธสังโฆครับผมน้องแป้งนวล
มันไม่เข้าห่วงเนาะ
มาแล้วครับผมน้องนโมหรือน้องแป้งนวลมาแล้วครับผม เอาแล้วเอาแล้วผมมั่นใจพยายามมั่นใจพยายามมั่นใจชุดวะ
โอ้
เดียว
ย
โอ้ยพลาดไปครับผมต่อไปนะครับน้องราชตาครับปรบมือเป็นกำลังใจน้องราชตาครับผมมาเดี๋ยวก่อน
ลามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยว กระต่ายราชตายกสองคณะชุด เรียบร้อย โอ้โห ไล่เกียร์ครับผมไล่เกียร์ครับเกือบครับผมนิดเดียวเองนะครับเหรียญพลาดไปนิดเดียวครับต่อไป น้องน้ำค้างครับทุกคนครับผม อ่ะเก็บลูกบอลครับคุณหมู ต่อไปนะครับน้องน้ำค้างครับน้องน้ำค้างนะ อ้าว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 ใส่เท้าเท้าเท้า ดูดูดูเอา ชุดชุด และก็ ชุดครับผม
ทำไมไม่ชุดอะล่ะ
จัดไป อ่า
อ๋อ
คุณมาเหมาแทน โอ้ยน้องอุตส่าห์ล้มแล้วอ่านะครับเป็นแรงเชียร์แรงใจเป็นกำลังใจต่อไปครับน้องบุญหลายครับ
เข้าไหม
ครับเชิญต่อไปครับบุญหลาย
โอ้เข้าแล้ว
ตุ่มยกผมเยี่ยมครับ อ่ะแจ้งต่อแจ้งต่อไปเลยนะครับผมว่าน้องแสงคูณครับ แสงคูณครับแสงคูณ พร้อมชุด เยี่ยม ไม่เขาอีกมาทำไมครับน้องอีหลาคำแพงครับมา เราเชียร์ต่อไปนะครับน้องอีหลาคำแพงครับ
ตัวเล็กเหรอล่ะ เออตัวเล็กตัวเล็ก
อีลาอีลามาแล้วอีลา อีลาว่าไงลูกเป็นยังไง อ่าไม่ไม่เดี๋ยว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 หนูจะยกสองกันหน้าเดี๋ยวหนูจะแสดงดังให้ดูเดี๋ยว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  เชิญ ชุด
โอ้ ไม่เข้า
ไม่แม่นอีกเอาไปครับน้องมิลลี่ครับ อ่าลูกต่อไปครับผมน้องคำมิมี่นะฮะมิมี่ มาเลยครับ ว้าวเน้นห่วงล่างครับผมจะพลาดไป ต่อไปครับน้องขวัญเพชรกับน้องโมเม
ไอดอน อันนี้ไอร่าไอดอนมาแล้วน่ะ
ลูกที่สามโอ้ไม่ได้ครับพลาดไปนะครับสามลูกก็ยังไม่แม่นนะครับสำหรับน้องนะครับ
เออเดี๋ยวแม่ตีพี่ทิวให้
โมเมอ่ะต่อไปครับไอด้าฮะ ไอด้าคุณเพชร ประมาณนี้ โอ้ ยังครับ ต่อไปครับช้างแฝดครับผมทองคำระยะไกลๆฮะมาลุยต่อ
จะเหรอ
นะครับทองคำไปต่อนะครับน้อง ทองคำครับ ไปไกลครับ โอ้ ไกลจริงไกลจริงและก็ไกลจริงครับนี่ อ่ะลุยต่อลุยต่อครับผมคู่แฝดนะครับน้องทองแท้ครับผมมา Elephant Twin Elephant Twin ครับคู่นี้ช้างแฝดนะทุกคนครับผม อายุสิบสี่ปีนะครับในวันที่หกมีนาแล้วก็สิบห้านะฮะ นะครับแฝดน้องทองแท่งจัดไปใกล้ๆเข้าไหมเรียบร้อยสุดยอดครับผม เก่งๆอ่าต่อไปครับมาชมกีฬาฟุตบอลกันต่อเลยกันครับมายาวไป
อ่าอยากนอน